โอกาสนี้เล่นไดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยพากันสมาทานในกรรมฐานและสมาทานอุโบสถสิส้นแล้วต่อที่นี่ไปก็เป็นโอกาสที่พเนรหลายจะพากันเจริญสมาธิจิตในหลับแรกการเจริญสมาธิจิตสิ่งที่ต้องตั้งไว้เป็นอารมณ์ รักษาไว้ได้ดีนั่นคือลมให้ใจเขาออกพยายามรักษากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ก็ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้าในึกรพุดเวลาจอบหายใจออกในโก่าโผอารมณ์นี้อย่าทิ้งเป็นขาดให้มันตรงอยู่เป็นปกติ ในนี้ตัวอะไรบ้างการฝึกสมาธิการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกคำรู้คำวัตถุนี่เป็นกายของสมาธิแ้วก็จงยาสนใจกับพาพแสงสีต่างๆที่ปรากฏขึ้นในจิตถ้าภาพแสงสีใดๆปรากฏขึ้นในจิตจงเพิกเฉยจะต่อกายของภาพนี้ ษต่สารณมเดิมให้เป็นปกติอย่างนี้ที่ื่กว่าเป็นไปตามความมุ่งหมายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาการอย่างนี้ขอทุกท่านยทรงไว้ตลอดชีวิตและอีกประการหนึ่งสำหรับการที่เราจะเดินเที่ยวสมฐานก็ต้องใส่ในเสมอว่าเราต้องเราจะเดินเพื่ยรมฐานเพราะต้องการความเป็นเครื่องพ้น จะพ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็คือความเกิดเป็นทุกข์พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติวิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เทราวิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ก็นาวิรุั้งความตายเป็นทุกข์ถ้าเราจะรู้เกิดแก่เจ็บตายอยู่แบบนี้เราก็มีแต่ความทุกข์เวียนว่ายตายเกิดเป็นวัาต ใอตอนเรินสมถะกรรมฐานนี้พัฒนากรรมฐานเราทำเพื่อสิ่งความเกิดเพื่อเราไม่ต้องการความทุกข์่อบไปยุ่งเพ่อนาาเห็นหาทุกข์ให้พบในอเรียสัจต่อที่นี้ไปก็จะขอพูตสอบเมื่อคืนที่แล้วเมื่อเกนที่แล้วได้พูทถึงอารมณ์ป็ไม่ชัด โดยย่อไปเสีเยกติอารมหรือว่าทางที่เราภาวนาว่าพุทโธหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกหรือว่าอารมณ์จิตของเราได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสรู้เรื่องทุกอย่างแต่ถ้าว่าเราไม่รำคาญในเสียง สามารถจะควบคุมอารมณ์ใจของเราให้อยู่เป็นปกติรู้ลรมให้ใจเขาออกได้รู้คำภาวนาได้เมื่อเสียงยัง่อแทรกสมาเพียงไรก็ตามทีเราไม่ดังคันจิตใจไม่กระสับกระส่ายไปตามเสียงอาการอย่างนี้เป็นอาการของปฐมไม่ใส่นี่การที่เราจะควบคุมอารมณ์ให้อยู่ให้ทรงอยู่ตลอดได้นานและไม่นานนั่นก็เป็นเรื่องของการฝึกจิต สุดที่ที่สงสมาธิที่ที่ที่ส่งสมาธินั้นในอันดับแรกก็ธเจ้าใช้การนับเป็นสำคัญคือนับจ้งเป็นหนือพื้นสิบเขาลมไม่ใจเท่าออกนับเป็นโค่ก็เราจะบังคับให้ลมของเราทรงอยู่ตามนี้ถ้าในขณะที่หนือพื้นสิทที่เราจะไม่ยอมให้ลมอื่นเข้ามาแทรกแซงขัด เอ้จิตไหนก็ส่งยิ่งได้ยานั่นเกียงเกล้ยที่ทำมาทีจิตแล้วแล้วก็ปล่อยมันเริ่มต้นใหม่ให้จิตแังมสบายเรอจะส่งอารมณ์ให้ในหนึ่งที่จิตอีกหนึ่งที่จิตหลังก็ยังส่งได้อย่างนี้ได้เป็นการฝึกส่งสมาธิ เมื่อปุิการอย่างนี้จนคล่องแล้วเราสาม,มารถจะใช้วิธีนับหนึ่งถึงยี่สิบหรือตำรนดให้นับหนึ่งถึงสามสิบถึงห้าสิบ1ึงร้อยคนได้ไอทีการฝึกการทรงทายคืจอจมา,า,ททาที่จีโให้แน่นอนสมัยโบราณเขาทำแบบนี้นท่านใช้เชียนปักเขา้าหน้า วิีใกล้เทียนในกำปักในขันหรือว่าปักในภการที่อย่างใดงกันเ่งการเทียนลมไปไหไม้บ้านไม่วัดนี่เราเป็นคนที่มีสติปัญญะสมบูรณ์มีความเฉลาดไม่ทำอะไรแบบโง่โง่ว้ายตรายเกิดขึ้นอย่างนี้ใน,นไม่เสริญและไม่ทางดีดีมนดีก็าายังไหลลงนรกไปการทำอะไรต้องมีสติปัญญะสมบูรณ์ ให้สมรระนัง g สยู่ใกล้ควรที่ก่อนแรวจะทำดีกว่าีิการทำอะไรไม่ใกล้ควรไม่พิจารณามันไม่จะนุนทางให้ความดีมันจะนุนทางของความเลวี่ก่อนยังการเจริญกระสินเช่เตโชกระสินเป็นต้นหรืว่าการทรงสมาธิจิตปฏิปีทรงอารมณ์เราต้องใช้การนำมัดระวังเพื่อสะสมว่ามทรงเดช จะคูปเจียนบูชาพระก็เหมือนกันหสรือแล้วก็ตองรั้นงระวังว่า,อวา,อวาไอ้คูกเจียนมันจะเป็นไม่อะไรหรือเปล่าเสร็จแล้วก็เอาการคูกเรื่องที่เจียนทิ้งไปไม่เป็นเชื่อสายการอันเปนตรายแต่แป่นทักสินอิาการทดลองการทรงสมาธิการเปิดทรงสมาธิของพระโบราณ ่ันใช้เสียงคีดสีงแลว้วก็สตังปติดสวัยในเรียนบาตรปิดจวัยจุดใดจุดหนึ่งโดยคิดว่าถ้าจิตเรายังไม่ถึงจุดนี่เทียนใดเราจะไม่ยอมให้ติดเสียนหรืงเสื่สสสรรอนหรตัวอารมณ์เวลานั่งภาวนาไป็ตังใจเฉพาะภาวนาอย่างเดียวพอเทียนไหมลงไปถึงสตังและทั้งเงินบาตท,ที่จะจิตไว้ ถ้ต,ต่างกันหล่นเซ้งงงไปเป็น,ปสนแสดงว่าเราควบค,คุมจิตได้แบบสบายโดยจิตดยเคลื่อ,อนอย่างนี้ที่จิตเราทรงฌานถึระดับนั้นลงมาจทรงสมาธิตามเวลาที่เราต้องการนี่การฝึกสมาธิจิตและการฝึกอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสําคัญมากมิฉะนั้นอารมณ์จิตเราจะไม่สามารถจะควบคุมได้เป็นปกติ นี่เป็นวิธีการคุมอารมณ์ให้ทรงตัวยอยู่เรียกว่าทรงานแบบนี้บรรดาท่าน,นหลายต้องฝึกให้เป็นปกติกายมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่แน่นักเพราะเราใช้เวลาที่อยู่กับเป็นสามสิบายีเราควรจะสุขีกุติด้วยการทรงสมาธิอารมณ์มังจะได้ดี ถ้าเราสังเเพียงว่าทําไปทุ่ขณะที่เราทาที่มีกาดปัุญติก็ปล่อยไปตามอารมณ์อันนี้แสดงว่าเราจะขาดประโยชน์มากเรื่องการทรงสมาธิทาไมสามารถจะทรงส,สมาธิได้นานๆมีบัตสนาญาณันก็แย่นี่การที่เราจะมีนิ้ัสนาญาณดีเพียงใดก็ดูจริยาที่เราปฏิบัติในงานตุกในงานประกอบการงาน จะมีความละเอียดออกอย่างไหนหรือไม่แต่ขายการระมัดระวังนั่นแสดงว,ว่าเราเรายังห่างจากอารมณ์ทองสมาธิหรือสติสัมปัญญะอยู่มากการทำกิจากา,ายงานทุกอย่างต้องใช้อารมณ์กรรมฐานเข้าไปช่วยไม่ใช่สักจจ่ที่ว่าทำทำในการที่นิจที่เจรณาทำในการใาช้ส่วน ทำในการใช้ปัญญาโดยสิ no, jam, ้นสุดที่เด็นนามว่าอะไรมั่จะดีอะไรเมเสียไม่เสียอย่างนี้คดอว่าเราทํางานด้วยแล้วจิตช่วยไปยจำถาพิปัสนาเมื่อพวกพิจ้าและผู้เดียนหมดที่แล้วทำจับไปให้มันเป็นเลนเป็นสมาธิหรือว่าเป็นพิปัสนาใหญ่กวกไปทุกขณา นี่จะหาววากี่การงานใดๆจะมีการทันสาดมีความอยากเพราะฉะนั้นพูดถึงจิตใจตัวมันยังห่างกราความมรรคผลมากนักเังห่างห่างกว่าฌางสมาบัติมี่ต่อที่ไปก็จะพูดถึงฌานที่สองนักเทียนี่พูดถึงฌานที่หนึ่งฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าคือมีทีตกวิจารีติสุเอจัสตาคำว่าวีตกแปลว่าลึก นึกเรเราจะให้ใจนึกเราจะภาวนารี <Awesome. S 1> ่จัวนีจะรู้อยู่ว่าการให้ใจเราให้ใจอยู่หรือเปล่าให้ใจสั้นหรือให้ใจยาวภาวนาอยู่หรือเปล่าตัวที่จะริ่มภาวนาตัวนี้เรี่กว่บริการที่ข้อที่สองมีปีติก็ตามที่กล่าวมาแล้วว่าปีติมีอาการฆ่าที่สามมีสุข มีอารมณ์สบายโซนจิตสบายออกมีความชื่นอกพีนใจก็การที่หาเอกขตาคก็มีอารมณ์ไปอันเดียวมีตาจับอารมณ์ไว้ภาวนาก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นจับลมหายใจเขาออกก็รู้ต uh, ัวจับลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้นอาการอย่างนี้เรียกว่าประตูมักายที่สำหรับสำหรับ การมีสองตัดที่ตกวิจารออกเก็นได้เหลือแต่สี่ีตกเอากัสตาลท,ที่ที่ตัดที่ตกวิจารนีส่วนมากนักปฏิบัติไม่เคยเข้าใจพลาดเหม,ม,ม,มือนกันทุกคนให้เป็นนักปฏิบัต,ติต้นใหม่เพราะเวลาที่พอเราภาวนาให้จับรู้ลมหายใจเราออกไปภาวนาไปภาวนาไปาจิตใจมันายมีความสุขงฟิ้มากขึ้น ไปไปคำภาวนามันหยุดลงมาเร้เฉยๆล้าลมหายใจยังคงอยู่แต่ว่าลมหายใจรู้สึกว่าเบาไปนิดกน้อยมีความชุ่มชื่นมีความเอ่อินมีจิโตโงสมาที่ได้ดีคำภาวนาไม่มีอาการอย่างนี้เรียกว่าสุตยาฌานฌานที่สองนี่บางลายเรียกว่าทั่ทั่วไป ถึงจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ารีสายกันมาเองก็ดีพบวากันมาเองก็ดีขณะที่ติดอยู่ชานที่หนึ่งพอเข้าถึงชานที่สองพอรู้สึกตัวลงมาจิตตกอย่างานที่สองมารู้สึกตัวว่าเอ้ตายจริงเราลืมภาวนาไปแล้วนี่นายควรจะหลับไปเลยเฉยอไป นั่นเลยจากต้นจนปลายเมื่อถูกฟ้าทำภาวนาไม่ไ้ไม่ค่อยจะเกดแต่มีความรู้สึกเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเราทิ้งคำภาวนาลืมภาวนาเพิ่มไปหือหลับไปอาการอย่างนั้นก็เป็นการเข้าใจพลาดแต่มันก็เป็นเหมือนกันทุกคนเลยถ้าเคยผ่านมาแล้วก็โดนเหมือนกันทุกคนนี่เลยว่าจึงเข้าใจว่าถ้าบังเอิญอาการอย่างนั้นปรากฏ ือภาวนาไปภาวนาไปฟาปก็เิ่าทำภาวนาหายไปมีจิตใหญ่ชุ่มชืนนม่นมีรมเด่นสมายตอนนี้เวลาจิตมันตกม,มารู้สุว่านี่เราลืมภาวนาไปแล้วนี่ถ้าอย่างนี้เราจะรู้ว่าขณะที่ตกมานุกว่าเราลืมภาวนาไฟฟ้าทำภาวนาเกิดขึ้นไม่ถูกนั่นแต่กายของจิตที่ตกลงม,มาจากสุเทิยฌาน ฌานที่สองฌานที่สองนี่ถ้าเราทรงได้เราตายแล้วก็เป็นพรมรั้นที่สี่ที่ห้าที่หกการกำลังของฌานการอย่างหยาบก,ก็เป็นฌานเป็นกรมรั้นที่สี่อย่างกลางเป็นพรมรั้นที่ห้าอย่างละเอียดเป็นพรมรัานที่หกนี่การการทรงสมาธินี่มีความสำคัญ นี่การเจริญสมาธิถ้าเราจะมีแต่สมาธิธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่ากําลังใจของเราไม่มั่นเมื่อทรงสมาธิแบบสบายใจสบายพอส่ควนแล,นล้วก็ลองเข้าไปหาวิปัสนาญาณเพื่อใช้อย่างยอง่อดคือพิจารณาในร่งางกายว่าอัตภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเรา,เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มีเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องตนแล้วก็มีการสลายตัวไปในทีสุดอย่างนี้เลยที่ว่าร่างกายนี้หม่มันไม่ใช่เราเพียงบริเอนร่างที่อาศัยโชั่วคราวเท่านั้นเลยยิพ่ออย่างยิ่งถ้าเราจะคิดจะให้สั้นๆหรือว่าไอ้ร่างกายเท่านี้มันตายแน่ เมื่อเราจยตายเราคิดเลยว่าถ้ามันตายแล้วคนแลนน้วันไปขึ้นชื่อว่าความตายวาระต่อไปไม่มีสําหรับเราเพร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์ที่เรามามีทุกต์ต่าง็เพรก็อาศัยร่างกายเป็นสําคัญในเมืม่อร่างกายเต็มได้วยความทุกข์อย่างนี้นั้นต่อไปเราไม่ต้องการความทุกข์อย่างนี้อีกคือไม่ต้องการร่างกายนี่เป็นกําลังใจข้อที่หนึ่งที่จะไว้ โดยการดีสองเราจะไม่สงสัยในคำสอนสอนพระองค์ขอเด็จศรษสัมมาสัมพุทธเจ้าและแน่ใจในผลในคำสอนที่พระพุทธเจ้าสารสอนแล้วพระพุทธเจ้าเองก็เป็นพระอาหน์ถ้าท่านผู้ปฏิบัติตามอย่างเราใานก็เป็นอาหน์มานับไปขวนไม่มีอะไรเป็นข่้นหาสงสัยโดยการดีสามตั้งใจรักษาสินให้บริสุทธิ์ับ อนุวาตก็มีสิ่งห้าบริสุทธิ์ให้มาจุดไฟพระหนึ่งก็ักษาสิ่งขั้ตนให้บริสุทธิ์อันนี้แล้วจิตใจเรารักในความเป็นอารมณ์อารมณ์สิ่งที่เราคิดอยู่อย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้เป็นอัตโนมัติโดยไม่ไม่ต้องมีการระมัดระวังอย่างนี้ท่านเรียกว่าเะโสดาบันอารมณ์ใจของเรากล้าเข้าไปถูงมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งจะเป็นพาะนาคามี ก็ต้องพิจารณาสกายาทิฏฐิด้วยเอาสุปกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งพิจารณาว่าร่างกายของคนละสัตว์ทั้งหมดไม่ใช่แทนทิพย์เพียการมีการสามสองประขอบขึ้นนี่ตับไตไตปอดจะหันมาหันเก่าจะระปัสสาวะร่างกายเต็มไปด้วยความโสโครกเต็มไปด้วยความโสกบก ม่ม mm ีไร้หน้ารัดหน้าปราศสนาไม่มีความสะอาดเราลังเกียดหน้ากายเมื่อทานจิตใจของเรามีความเบื่อหน่ายเห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดีคนออ่นก็ดีตัวเราคนดีรู้สึกว่ามาทไปเรื่ดยๆไปกับโลกเมื่อร่าากายที่ประกอบไว้ได้ด้วยธาตุพีคงแต่รูปนสล่ตกๆน้าเกลียดไม่มีศาสนาในการอยู่ร่วมกับพวอคู่อยู่ด้วย จนได้จิตใจของเรามีความสุขปราศจากความรักในลูกสวยเสียงชอบกลิ่นของรสอร่อยการสสทน่อินโนนได้หลังจากนั้นไปก็จะเดินเมตตาพวมเมหางสีเป็นเื่อตัดความโกรธความเพียบบาที่มาทางหิ้งไทยเาทำอะไรเคยไม่ชอบใจใจมัาก็มีอารมณ์สบายแทนที่จะโกรธแทนที่จะเพียบบายนบาทก็ทุกจะไร้เขา ก็กลับมีเมตตาความรักกรนณามีความสงสารว่าคนที่ทำความชั่วอย่างนี้นั้นเป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างยิ่งและว่าเป็นการทำลายตัวเองที่ค่อยๆพูดลูกต่ำกันไปจาหรักอารมณ์มีปัจจายนายจะเพ็นงยกไว้เฉพาะในด้านอนาคามเองเพราะเวลามีเวลาการที่จะพูดปณีมากแล้วไม่ร่าเกินไปแล้วก็ัญญานบอกเวลาปรลาโมดแล้ว อันดับแรกเราขอยจับลมหายใจเราออกกับคำภาวนาพยายามตั้งอารมณ์เขไว้ว่าต่อนนี้ไปเวลาสามสิบแปทีเราจะไม่ยอมให้ามอื่นเข้ามายุ่งกับใจของเราเป็นอังขาดนอกจากว่าเราจะทรงสติสมัญยะรู้ลมหายใจเราออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธไว้เป็นปกตินี่ต็ททำใจให้เข้มแข็งทรงอารมณ์อยู่ให้ได้ ถ้เมื่อเอ็นใจสบายแล้วมาจิตเนี่กลับไปคิดจะคิดว่าร่างกายพวกเรานี้มันไม่ใช่เรามันไม่ของเราหรือมันก็ฟังหรือมันก็ตายเราจะยึดถือมันเป็นประโยชน์อะไรเพราะร่างกายพวกเราจะพังอย่างเดียวร่างกายคนอื่นเราจะตอบสนาเพื่อประโยชน์อะไรแล้วเมื่อนอกจากร่างกายแล้วทรัพย์สินทั้งหลายมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราต้องทำเราต้องหาในเมื่อมันต้องกินต้องใช้ แต่ว่าเราจะพึ่งต,ต้องตายก็ตายไปไม่เป็นได้ตัดสินไม่เป็นไดร่นงากายเราเชื่ยวสมเด็จพระจอมใจบรมศาสตรสดาห์แล้วก็พยายามโควบคนทิในให้บริสุทธิ์เรื่องศีลนี่ยาืีว่าจําเป็นดีกเี่องไม่ได้มันจําเป็นอย่างนั้นจําเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่มีสําหรับนักเกเริญสมถานกรรมฐา,านนิพพา,า,านกรรมฐาน ตรงถือว่าเป็นปกติของเราเท่านั้นที่เราต้องถึงปฏิบัติไอ้อย่างนี้อารมณ์ของบรรดาท่านทุทบริษัทก็ก็จะเข้าถึงลัโสดาบานอันนี้มีความจําเป็นอย่างยิ่งในตอนต้นสารปฏิบัติในถึงจุดนี้แล้วเสียณที่ที่เสียที่ได้เกิดมามพบพระพุทธศาสนา อันละต่อไปนี้ไปขบัรดาท่านพุทธบริกัททัางหลายโดยทั่วอหนาทุกิจามตั้งกายให้โรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูนลมหัวใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมริยาสายยิ่งกว่าจะดีทุกิานบอกหมดเวลา